คุณผู้ชมคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสักเวลาประมาณเที่ยงคืนของบ้านเรานะคะ ทางธนาคารกลางของสหรัฐค่ะหรือว่าเฟดนะคะมีมติที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำเหมือนเดิมไปอีก 1 ปีนะคะ นอกจากนี้ยังมีการประกาศใช้มาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE3 ออกมานะคะเป็นการแถลงจากนายคนนี้เลยค่ะเบน เบอร์นันเก้ประธานธนาคารกลางของเฟดนั่นเองนะคะที่เขามีการคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำที่ 0 ถึง 0.25% นะคะการคงอัตราดอกเบี้ยนี้จะคงไปอีก 1 ปีจนถึงปี 2558 นะคะนอกจากนี้ยังมีการประกาศใช้ QE3 ออกมานะคะมาตรการ QE3 ที่ออกมานั้นมีเป้าหมายเพื่อที่จะต้องการลดจำนวนตัวเลขคนว่างงานที่ตอนนี้อยู่ในระดับ 8% ให้ลงไปอยู่ที่ 6% ให้ได้นะคะมาตรการ QE3 ที่ว่านี้เป็นการเข้าไปซื้อพันธบัตรวงเงิน 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะคะโดยเป็นการไปซื้อหลักทรัพย์ที่มีสัญญาจำนองเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือว่า MBS ในวงเงิน 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเลขของคนว่างงานนั้นจะลดลงนั่นเองนะคะพอไปซื้อแบบนี้แล้วนะคะก็หวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นฟูได้รวดเร็วขึ้นกระเตื้องขึ้นนะคะจากจำนวนคนว่างงานที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะจำนวนคนว่างงานจะลดลงได้นั้นก็ต้องมีการจ้างงานและทางฝั่งของการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบแบบนี้ก็เชื่อว่าจะกระตุ้นนะคะให้ราคาบ้านนั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยกำลังซื้อผู้บริโภคเพิ่มขึ้นการจ้างงานเพิ่มขึ้นและตัวเลขคนว่างงานสุดท้ายลดลงนะคะนอกจากนี้ค่ะทันทีทันใดที่มีการประกาศออกมานะคะตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐนะคะขานรับทันทีเลยนะคะดาวโจนส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงนะคะถึง 206 จุดนะคะนี่เป็นฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนนี้ที่บวกขึ้นมาแรงช่วงปิดตลาดในขณะที่ฝั่งยุโรปนะคะบางตลาดยังลบอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ การประกาศของเฟดนั้นเนี่ยตอนนั้นตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปปิดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจับตาดูบ่ายนี้ตลาดหุ้นยุโรปน่าจะเปิดในแดนบวกนะคะในขณะที่ภาพของตลาดหุ้นไทยเรียกได้ว่า new highs นะคะคุณผู้ชมตลาดหุ้นไทยช่วงปิดตลาดเที่ยงนี้เนี่ยขึ้นมาถึง 20 จุดเลยดัชนียืนที่ 1,277.94 จุดมูลค่าการซื้อขายคึกคักมากเลยครึ่งวันเช้าปาเข้าไปเฉียด 30,000 ล้านบาทแล้วนะคะแต่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าแนวต้านน่าจะอยู่ที่ 1,280 จุดเพราะว่ามีกองทุนรอขายทริกเกอร์เพื่อปิดกองอยู่จำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มของหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะอย่างมุมมองของดร.ก้องเกียรติโอภาสวงการนะคะประธานกรรมการบริหารของบริษัทเอเชียพลัสค่ะที่มองว่าหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะไปต่ออีกค่ะคุณผู้ชมขึ้นไปประมาณ 5-10% นะคะนั่นหมายความว่าอย่างต่ำประมาณ 5% เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเห็น 1,300 กว่าๆเกือบ 1,350 ถ้าหากว่าไป 10 จริงๆ มีโอกาสเฉียด 1,400 นะคะแล้วก็แนวโน้มของค่าเงินบาทไทยยังคงแข็งค่าด้วยในขณะที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์อีกตัวก็คือทองคำค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาทองคำขยับปรับบวกขึ้นมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยประมาณเกือบ 30-40 เหรียญนะคะคืออันนี้เป็นกราฟเมื่อช่วงเช้านะคะแต่ว่าตอนปิดเนี่ยประมาณขึ้นมาประมาณเกือบ40 เหรียญนะคะราคาที่ขึ้นมาแบบนี้ก็ส่งผลให้ทองคำบ้านเราปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 450 บาทต่อบาททองคำนะคะสาเหตุที่นักลงทุนเข้ามาซื้อทองเพราะว่าทางเฟดนั้นมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นวิธีทางที่จะหลีกเลี่ยงเงินเฟ้อได้ดีที่สุดนั่นคือการซื้อทองนะคะทองของบ้านเราเช้านี้ขึ้นมา 450 บาทต่อบาททองคำค่ะทองคำแท่งค่ะคุณผู้ชมรับซื้อที่ 25,750 ขายออก 25,850 ส่วนรูปพรรณรับซื้อ 25,377 ขายออก 26,250 บาทนะคะคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะมองว่าแนวโน้มราคาทองคำนะคะมีโอกาสไปถึง 1,800 แต่ถ้าหากว่าพักฐานลงมาที่ 1,500 เมื่อไหร่โอกาสทองคำในปีนี้จะทำนิวไฮใหม่นะคะทะลุ 1,900 ขึ้นไปนะคะปีที่แล้วประมาณ 1,920 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะยังคงให้มุมมองเชิงบวกต่อทองคำอยู่ในขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกค่ะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาน้ำมันนั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น WTI ขึ้นมา1เหรียญ30 เซนต์ปิดที่ 98 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะส่วน Brent ค่ะขึ้นมาเช่นกันนะคะ94 เซนต์ยืนที่116เหรียญ90 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะกรอบแนวโน้มราคาน้ำมันในระยะสั้นคุณมนูญสิริวัลค่ะ ให้แนวโน้มราคาน้ำมันในช่วง ระยะสั้นเอาไว้นะคะอย่าง WTI ให้ที่100เหรียญค่ะ Brent ให้ที่120เหรียญต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็ต้องจับตาสถานการณ์ตะวันออกกลางและการฟื้นตัวเศรษฐกิจของสหรัฐและก็ยุโรปด้วยนะคะในขณะที่ ทิศทางของค่าเงินบาทไทยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับตาค่ะเพราะว่าแนวโน้มค่าเงินบาทไทยนั้นจะแข็งค่าขึ้นนะคะทันทีทันใดในช่วงเช้านี้แข็งค่าขึ้นมายืนที่30บาท80สตางค์ถึง85สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐเลยจากปิดไปเมื่อวานปิดไปที่30บาท1สตางค์ถึง3สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรี ด้านเศรษฐกิจนะคะก็มีการประเมินเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าดูแล้วนะคะ QE3 นั้นจะส่งผลให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาในบ้านเรานะ กระทบต่อเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแน่เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยดูแลด้วยนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญคือก็กังวลนะคะว่าเดี๋ยวค่าเงินบาทแข็งจะไปกระทบกับส่งออกอีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่งออกก็ตัวเลขลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะภาพรวมของตลาดเงินตลาดทุนบ้านเรานะคะ มุมมองของหลายคนเนี่ยก็มองแตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าเราจะไปคุยกับท่านนี้นะคะกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบล.ภัทรนะคะอยู่ในสายกับดร.ศุภวุฒิสายเชื้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดร.คะมองว่าการออก QE3 นั้นมีผลดีต่อบ้านเรายังไงบ้างคะ
ก็มีผลดีเพราะว่าทำให้ราคาสินทรัพย์โดยเฉพาะหุ้นนะครับสินทรัพย์ที่เสี่ยงเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งหุ้นไทยด้วยครับ
ค่ะ รวมทั้งหุ้นไทยด้วยนะคะแนวโน้มนี่น่าจะไปได้ไกลขนาดไหนคะในมุมของดร.
ไม่น่าจะไกลมากนะครับเพราะว่าตลาดรับรู้ข่าวได้รวดเร็วครับ
ค่ะ ที่บอกว่าไม่น่าจะไปได้
วันสองวันก็รู้แล้วล่ะครับ
ค่ะวันสองวันก็รู้แล้วคงยังจะต้องรออยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรอแล้วครับวันสองวันก็น่าจะจบแล้วครับ
วันสองวันน่าจะจบเลยมองกรอบรอบนี้นี่น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
พอดีผมไม่ได้ดูกรอบนะครับก็ถ้าไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศขึ้นกันแล้วก็สักประมาณ
ค่ะ
1.52% พวกเราก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ค่ะทีนี้เรื่องภาพรวมของเศรษฐกิจล่ะคะน่าจะมีโอกาสที่ได้รับผลกระทบไหมคะ
มีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นการประกาศของทางธนาคารกลางสหรัฐที่จะพิมพ์เงินออกมาอีกเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ และอย่างบ้านเรา ผลกระทบนี่จะมาด้านไหนบ้างคะอัตราแลกเปลี่ยนเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาภาคการส่งออกจะเป็นยังไงคะ
การพิมพ์เงินของทางอเมริกาซึ่งเป็นปริมาณมากเลยเนี่ยนะครับเขาพิมพ์มาเยอะอยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย แล้วจะพิมพ์ขึ้นมาเยอะอีกกว่าเดิมอีกมากนะครับอีกประมาณกว่าเท่าตัวเนี่ย ผมคิดว่ามีความเสี่ยงที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนคือบาทแข็ง
ค่ะ
ทำให้เงินทุนไหลเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แล้วก็แน่นอนว่าในระยะยาวเนี่ยคงจะมีปัญหาเงินเฟ้อครับโดยเฉพาะราคาสินค้าพวก น้ำมันพวกทองเนี่ยซึ่งสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยราคาจะปรับเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะแนวโน้มของราคาสินค้าก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อเพิ่มขึ้นครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้การอัดฉีดเม็ดเงินของฝั่งสหรัฐแล้วก็ ECB ก็รับซื้อพันธบัตรด้วยอันนี้ก็จะทำให้มีเงินค่อนข้างจะเยอะเลยอยู่ในโลกใบนี้นะคะแต่ว่าในทางอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีตามมาด้วยอันนี้จะส่งผลดีต่อกรอบ GDP ทั้งฝั่งสหรัฐยุโรปรวมถึง GDP ของไทยที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นจาก2มาตรการนี้ไหมคะ
ไม่ครับคือเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ทางธนาคารกลางของยุโรปเนี่ย เงื่อนไขจะต้องให้ประเทศอย่างเช่นสเปนหรืออิตาลีขอความช่วยเหลือก่อน
ค่ะ
แต่เนื่องจากพอประกาศมาตรการไปแล้วดอกเบี้ยปรับลดลงก็ดูท่าทางสเปนก็รีรอไม่ต้องบอกว่าตัวเองอาจจะไม่ต้องไปขอฉะนั้นทางยุโรปยังไม่ได้พิมพ์เงินยังไม่ได้ซื้อพันธบัตรสักยูโรเดียวนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางอเมริกาก็จริงที่เป็นการพิมพ์เงินออกมาเยอะโดยเขาหวังเป็นหลักว่าจะให้เศรษฐกิจเขาฟื้นแต่ถ้าให้ผมประเมินเนี่ยผมประเมินว่าจริงๆเขาซื้อเวลาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะได้ทำให้เศรษฐกิจโลกฟื้นตรงกันข้ามน่าจะส่งผลต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทำให้เกิดปัญหากับเรา ในเชิงของราคาสินค้าโภคภัณฑ์และเกิดปัญหาในเชิงของเงินบาทแข็งค่ามากกว่าครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นการออก QE3 ในครั้งนี้ผลดีกับผลเสียที่บ้านเราจะได้รับอันไหนชั่งน้ำหนักแล้วจะมากกว่ากันนะคะ
ผลดีคือหุ้นขึ้นผลเสียคือดีไม่ดี GDP เราโตช้าลงเพราะว่าการส่งออกจะขยายตัวได้ช้าลงไปอีกครับ
น่าจะช้าลงไปอีกนะคะไม่น่าจะเติบโตได้นะคะสำหรับภาคการส่งออกไทยเพราะว่าบาทก็แข็งค่าขึ้นด้วย
ครับ เกรงว่าบาทจะแข็งค่าขึ้นอีกเยอะครับเพราะว่าเงินทุนจะไหลเข้าครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดร.ศุภวุฒิสายเชื้อนะคะมองว่าผลดีที่เกิดกับบ้านเรานะคะหลังจากที่เฟดออก QE3 นั่นก็คือดัชนีหุ้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนนะคะเป็นไปที่ทางเดียวกันกับหุ้นทั่วโลกหลังจากที่เงินท่วมโลกนั่นเองนะคะในขณะเดียวกันค่ะภาพของ GDP ของบ้านเราแนวโน้มนั้นอาจจะไม่โตมากกว่าที่ควรนะคะเป็นเพราะว่าเมื่อมีเงินไหลเข้ามาเงินบาทแข็งค่านะคะนั่นหมายความว่าจะกระทบกับการส่งออกนั่นเองนะคะและ GDP ของบ้านเราส่วนใหญ่เน้นหนักไปในด้านของการส่งออกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ทางรัฐบาลเองคงจะต้องรับมือแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาควบคู่ไปกับทางแบงก์ชาติแล้วก็เอกชนทุกๆคนด้วยนะคะหมดเวลาของช่วงเศรษฐกิจแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะเราจะมาดูข่าวต่างประเทศกันค่ะ